โอเคครับคนดูแล้วอยู่กับเกมแนวตั้งมือถืออีกแล้วนะครับผมเป็นเกมแบบให้เอาเหรียญไปวิ่งตามร่องที่มันบวกไว้เห็นไหมเห็นไหมเราก็วิ่งไปคูณ5แล้วก็เท่าไหร่ต่อดี25แล้วก็บวก45 45ไป แล้วก็คูณอีก แล้วก็ลงไปเท่าไหร่คูณ5ไหม คูณ5โอ้ไอ้เหี้ยไม่ยังคูณ1หมดเลย what the fuck my fucking shit ลงอีก1เหรียญ ลงไปเรื่อย คูณ5 <laughs> พ่อ ไม่ลงคูณ5ให้กูมึงมาเมี่ยง มับ นี่แหละคูณ5ของจริง นี่คืออันดับ U ด้านต่อไป บอกนี่เลยมาบมาบมาบ มาบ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  เอ้ยเคียกดผิดโอ้ไม่ทันแล้ว มาบมาบ มาบ โดนแน่ ใส่เหรียญลงไป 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 ไอ้เหี้ยไอ้เหรียญใหญ่แม่งลงแต่ ไม่ลงคูณ5เลย เหรียญใหญ่มันไม่เคยลงคูณ5ให้เราเลยทุกคน แม่ง ไป เรียบร้อยบวกไปอีกโคตรสุด เนี่ย pro player ชัดๆมาบวกไป400 205ได้กุญแจด้วย มับ120 400ได้เหรียญได้เหรียญอะไรมาก็ไม่รู้บวกอีก แล้วได้อะไรอีก คูณ10ต้องคูณ10แล้ว คูณ10ว่ะลงคูณ10ว่ะลงคูณ10ว่ะลงคูณ10ว่ะ ลงคูณ10ว่ะ ลงคูณ10ว่ะ ลงคูณ10ลงคูณ10โอ้โหจังหวะต้องลงคูณ10เรียบร้อยคูณ10เอาเรื่องนะ เอ้ยได้โดนัทโดนัท ฮัลโหล skin ใหม่อะไหนว่าโดนัทอะ ไม่เห็นมีเลยเหี้ยหลอกลวงเกิน แม้เราดูวิดีโอแต่เราไม่ดูเราขี้เกียจดูนะคุณดูเราก็เลยไม่ดูวิดีโอเราหยิ่ง ทำไมหรอเราหยิ่งเราไม่อยากดู เราไม่อยากดูวิดีโออ่ะคนดูเราหยิ่ง <laughs> ไปเปิดเลย95ลบ ไอ้สัสโดนเลย คูณ4หาร1บวก30 คูณ10คูณ10ไปเลย จังหวะนี้ต้องคูณ10แล้วล่ะคูณ10อ่ะคูณ10อ่ะ เองรู้จักคูณ10ไหมมันต้องลงคูณ10แล้วอย่างเงี้ยมันต้องคูณ10คูณ10อ่ะคูณ10อ่ะโอ้ไม่ลงเหี้ยอะไรกูดิ เมี่ยง วู้สิงว่ะ คูณ5ไปเดี๋ยว อันดับที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เหมือนกัน ไปเลยเปิดมับ ได้200มับคูณ3คูณ2พูดผิด บวกอีก200หาร1มับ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  นี่โอ้ยเหี้ยลบ700พ่อมึงอะ โอ้ยเหี้ยเมื่อกี้คุมไม่ทัน ลงไป มันต้องลงไปให้หมด คูณ10คูณ20คูณ100คูณล้านคูณไป คูณแม่งเข้าไป ได้เปิดกล่องว่ะ600 300โอเคแจ๋วอยู่ แจ๋ว เจ๋งแจ๋ว เนอะคูณ5ได้ที่เท่าไหร่ละเนี่ย What the fuck คูณนี่คูณนี่คูณคูณ คูณ เราเอาทุกอย่างที่ขวางหน้า ไอ้เหี้ยกูกดผิด กูไปผิดด้านนะคนดูเมื่อกี้ บวก2ดอล หนังสือ เรียบร้อยคราวนี้แหละลงคูณคูณ5คูณ5คูณ5ลงคูณ5เยอะ คูณ5อย่างนี้ต้องคูณ5คูณ5เยอะๆเลย โอ้ปวดคอเป็นไรวะคนดู คูณ5 5พ่อมึงลง1ไอ้เหี้ย นรกสั่นขวาน เรียบเลย สุดจ้ามา คูณ120โอ้25% what the fuck บอกอีก ไม่คุ้มเลย เมื่อกี้คำนวณผิดพลาดไปหน่อย บอกอีก600ลงละต้องลงละคูณ5คูณ5คูณ5แน่นอน คูณ5แน่นอนคุณดูคูณ5แน่นอน คูณ5แน่นอนอย่างเงี้ย ได้ไหมคูณ5คูณ5จังหวะนี้ต้องคูณ5แล้วล่ะ ไม่ได้ว่ะโอ้เซ็ง เป็นเอ้ยได้แผ่นซีดีว่ะ มันให้เราดูวิดีโอแต่เราไม่ดูเราไม่อยากดู เราอินเดียขับน้องดุก เราไม่อยากดูเราก็ไม่ดูครับคนดู เราไปไล่เก็บเหรียญต่อแล้วกัน ได้ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โหอีกหลาย จะไม่ต้อง มับเข้าเป้าทุกอัน ชแวบหลบ 15% พ่อมึง บวกไป บวกไป หาร1เรียบร้อย สบายตรูเลยสบายตรูเลยทีนี้สบายตรูเลย ลงไปที่5คูณ5คูณ5ไปเลยคูณ5ไปเลยคูณ5ไปเลย คูณ5ไปเลย คูณ5ไปโอ้โหสวย โคตรเจ๋ว คูณ5ไปอย่างหล่อและงดงาม คูณ1ก็ไม่ได้เหี้ยอะไรอยู่แล้วแหละ30 200โอ้โหมันนึกว่ามันจะได้ควบ บวก บวก หาร2บวกนี่ บวก สวยลงไป จังหวะนี้ต้องลงแบบงดงาม งดงามแน่นอนคูณ10ไปเต็มที่ โอ้โหไม่ลงคูณ10หลีเมี่ยง เซ็งต้อมไก่ว่ะ แต่มันไม่ลงคูณ10เลยวะเกิน โอเค อะไรเนี่ย ได้ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอเค โอเคครับผมเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นเกมคล้ายๆเกมแนวอื่นทั่วไปนะครับมันแค่เรา แต่เกมนี้ก็ดีอย่างนึงช่วยเราคิดเลขไวขึ้นนะนิดนึงบริหารสมองนิดหน่อยนะคนดูเกมนี้มันก็ประมาณนี้นะครับมันไม่มีอะไรมากนะผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์เราก็ได้อย่างนะครับผมไปและบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้ดูกันนะครับผมว่าจะเป็น spoil อนิเมะหรือจะเป็นแนะนำอนิเมะนะครับผมแต่ส่วนมากน่าจะเป็นแนะนำอนิเมะนะผมใครที่ชอบคลิปแนะนำอนิเมะก็ฝากกดไลค์และกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็อย่าลืมมาดู stream ตอนเย็นด้วยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย